มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อย แม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตาม ต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของเรา แม้ทะเลภูเขายังคงขวางกัน แม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโซระยา โซระยา
ก็นี่ให้เขาช่วยด้วยคนเนี้ยเนี่ยท่านหน่อยอะ
ลงเหรอ
อ่า
ได้ลงเหรอได้ลง
ยังยังไม่ทำเนี่ยแต่ทำตอนเย็นนี่แหละ
ให้เขาช่วย
ช่วยลงนะที่ไหนลางทาง
จะขอส่วนแบ่งทางการตลาดกับเรา
เอ้าจะเป็นไรก็
เราก็บวกเพิ่มไป
มันก็ได้ไง
เออเราก็บวกเพิ่มไปแค่นั้นเอง
มันก็ต้องมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ คนเราเอาช่วยกันลง
ไม่มันจะได้มี งานเยอะๆ
เออมันก็ต้องได้งานได้เงินแบ่งกัน
เราก็บวกเพิ่มไปให้ค่านงค่าน้ำเขาใช่ไหมพี่
ธรรมดา ใช่ก็ต้อง
เออ แต่สุดท้ายมันก็มาจบอยู่ที่พี่ ใช่ไหมอ่าอ่าใช่ว่าผมจะกบฏเหมือนใครสักคน โอเคพี่